ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ที่
ที่โนโวเทลนะคะกำลังจะไปที่ขึ้นเรือที่
ไปเกาะชัง
เกาะสีชังคราวที่แล้วใครเป็นอะไรคะ คราวที่แล้วพี่
เสียแขน
ปิ่มไม่สบายใช่ไหมลูก ก็เลยมาเลื่อนมารอบนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่เกาะสีชังค่ะ
ยื่นมือออกไปนะมือออกมาข้างใน มือออกมาข้างนอก ข้ามข้าม จับมือ
ทำไมอ่ะ มีจะขายด้วย
ขายกันตก
เดินไปแล้วไปแล้ว
ลูกมันขนมแล้วขนมเนี่ย ไหนว่าของเล่นไง
ไม่ที่กิน
กินทั้งวัน
พ่อ
มันกินทั้งวัน
เอาไว้เผื่อไว้กิน
เล่นเป็นเปล่า
เอาไว้ไง เอาไว้ไง พี่ฟังไม่สีแดงพี่ฟังสีน้ำเงิน พี่ฟัง ไม่อยากขี้โกงพี่ อ่ะ แรงเลยน้องฟิล์ม แล้วไปอ่านเดี๋ยวช่วยไปประตูแรง 2-1ไม่เข้าน้องฟิล์มมันวางแล้วเราที่มันวางเหมือนตั้งใจว่าให้มันไม่ขยับอ่ะ
เป็นมือวาง
ใช่
นี่เราจะไปห้องพักที่ไหน
พูลวิลล่าที่อยู่ดีก็เก็บไปเลย
ไม่เมาเลยเรือ มัน
เอ๊ะบอกแล้ว
อุ้ยสระว่ายน้ำ
อย่าเอามือออกไปนะคะ
พ่อกลับไปถึงอะเอาตังค์นั่นเลยนะเอาตังค์จากของพี่ปันนั่นเลยเอาไปเลย
ใช้กว้างมาก
เอาเลย
เชิญ
เด็กงองแงตีเราพักข้างบนเนี่ย
โอ้เบื่อแล้วว่าพ่อ
กลัว
เอาจริงนะเบื่อมากด้วย
เบื่อมากงั้นวันหลังไม่พามาละ เบื่อแล้วนี่
เบื่อข้างบนอ่ะ
เคยพักเหรอ ที่เนี่ย
ใช่
เออที่เบื่อเนี่ยเคยพักเหรอก็เราไม่เคยพักอ่ะ
ไม่เคย เคย
โอ้ยเคยตอนไหนอะ
ก็โนโวเทลไง
ห้องนอนอยู่นู่น
อ๋อ
โอ้ยกล้าเหยียบเลยพ่อ
เวอร์
กลิ่นหอม
ไปเข้าไปเลย
หอมมากอ่ะ
เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน
ฝั่งนี้ดีกว่าเอ้ยมีมดด้วยไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบายเลยอ่ะ
โอ้
อย่าเพิ่งโดดนะล่วงนะล่วงนะ
มีผักด้วยนะเฮ้ยมีผึ้งด้วยไหนอ่ะอุ้ยมีผึ้งมีผึ้งมีผึ้ง พ่อผึ้งมันตกน้ำ
ว้าว
ผึ้งมันตกน้ำผึ้งมันตกน้ำไหน ลงมาในน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปทำให้มัน
เดี๋ยวจะเสิร์ฟมาให้ทีหลังก็ได้
เราไม่อยากให้มันตกน้ำเฮ้ยน้องเต้
ห้องน้ำนะคะ
พ่อเหลือมีตัวกระจกอะเหลือมีตัวกระจก เป็นรูปจมูกเลยอะ
โอ้โหมีสระว่ายน้ำด้วย
ตาว่าเกียร์พึ่งตกน้ำพึ่ง
อะไรตกน้ำผึ้งเหรอ
ใช่ตกน้ำไม่รู้ว่ามันคือผึ้งหรือเปล่าแต่มันคล้ายๆผึ้งแหละแต่มันตกเดี๋ยวก่อนเราสั่งให้มันตกน้ำตัวไหน
กลัวอะไร
เลย
คนว่ายน้ำเป็นไม่กลัวอะไร
อีหนูกลัว
ฮะ คนว่ายน้ำเป็นไม่กลัวอะไร
สบาย
เอ๊ะ ยืนดิยืนดิยืน ว่ายน้ำเป็นไม่กลัวอะไร
นี่มันอะไรเดิน บอกให้ว่ายมาไม่ได้ให้เดินมา
ไม่รู้พ่อต้องทำแบบนี้พ่อดูนะ
ว่ายแข่ง
พ่อไปดูไปดูไปดูก่อน
ว่ายแข่งนะ
ไม่เอาไม่ไม่แข่ง ไม่พ่อหนูจะทำแบบนี้ พ่อดูนะ เขาอาจจะให้นั่งบนรางนี้แล้วก็พุ่งไป ไม่แต่พ่อต้องวางตรงนี้ พ่อ ตรงนี้พ่อ แล้วพ่อตั้งไว้ก่อน ดูนะ
ก็ถึงนี่
แค่นี้แหละ
เออเห็นมีอะไรเลย
แม่ขอไหว้เขานะ
ไม่หนูว่า
เดี๋ยวคุณไหว้นะ
อย่าเพิ่งรอก่อนไม่เอา
ตรงนี้มีน้ำด้วยอะน้ำเข้ามือด้วย ถึงแค่นี้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรโอ้ย
เอาไปเต้นใหม่ดิเต้นใหม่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  เต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่
ได้ปล่อย
ปล่อยนะโอเค ยึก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 
พ่อสัมภาษณ์
นี่นี่ เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะตอนนี้ เย็นแล้ว กินในโรงแรมเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นล้างขาได้
ครอบครัวช้างเลยเนี่ยแต่งตัว
ขอบสีชองพ่อหนูขอไปนั่ง
ไปเลยค่ะ
ค่อยเดิน
เออเดี๋ยวค่อยสะบัดทีหลังได้ค่ะไปเถอะ
ทำอะไรอ่ะ แล้วกี้ไปย่ำทำไมอ่ะ
ไม่ลงตะข่าย พ่อนะเงินแค่นี้หนูกลัวตกน้ำ หมดแรงแล้วไหม
กี้กือ โอ้สัตว์เลี้ยงคานเยอะเลย
ทำไมที่นี่มีแต่ สัตว์ประหลาด
นี่สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด พ่อดอกไม้เหี่ยวแห้ง
ทางมันชันใช่ไหมคะลูก
แม่ ตอนถ่ายตรงสะพานอ่ะ
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะนี่ มาทำอะไรกันคะเนี่ย
เก่งเว้ย ปิงมันเก่งเว้ย
จะจุกไหมคะเนี่ย
เอาไหมชอบไหม ซื้อที่บ้านไหมที่บ้านเราอ่ะ เอาไหม
นี่ไงครับแอร์
หนูชอบ ตาตึกไว้
ใช่ปะ ใช่ปะ
ขึ้นวิ่ง
ไม่ถึงเวลาน่ะ
ไม่ได้
ถอดเท้าออก ถอดรองเท้าออกค่ะ
ต้องใส่
ไหนล่ะ
เดี๋ยวต้องถึงเจ็บเท้า แม่อันนี้เล่นได้ไหมอ่ะ
อุ้ยดูสะพานดิตรงนั้นมีไฟด้วยอะปานปิม นี่สะพานนะที่เราไปเมื่อกี้
ครับเดี๋ยวตอนมืดตอนมืดตอนมืด
ตอนมืดนะลูกนะเออดูดิ
รู้เปิดไง
แม่หนูเล่นไม่ดู
น้องปิมลดความอ้วนเหรอคะ
ไม่ใช่เล่นเฉยๆ พอแล้วเล่นเพียงเดียวพอ
พอแล้วเหรอคะ แค่เนี้ย
เป็นเล่นลูกบอลดีกว่า
ลูกบอล
แต่ว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้หนัก
ระวังทับเท้านะ
นี่หนักอยู่นี่หนัก เล่นบอลไม่ได้ อันนี้ทำแบบนี้มันเล่นยังไงทำ เล่นอย่างนี้
ปานเคยเล่นที่เหรอมาเปิดเล่นเอง
พ่อลืมไปยังไม่ได้เล่นนี้เลยไม่เป็นไร
มาเล่นเนี่ย
ไม่กดมาเล่นก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นนะคะ
ไม่รู้ก่อนเดี๋ยว
ไปซื้อน้ำยาคอนแทคเลนส์คุณแม่คุณแม่ลืมเอามา
ไปซื้อไปที่เซเว่น
ไปเซเว่นอย่างเดียวค่ะ
ไม่ต้องไปถึงร้านยาใช่ไหมคะ
ไอ้นะคะ
ไม่ต้องไปถึงร้านยาใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องร้านยาค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ไปแค่เซเว่นค่ะพี่
ไปแค่เซเว่นเนาะ
แล้วตอนกลับ
รอรับแขกกลับมา
ก็กลับไปดูนี้แหละ
ตอนกลับพี่เขารอใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะแต่หนูขอไม่เกิน15 นาทีไม่เกิน10 นาทีนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
อ๋อได้
ไม่เสียค่าเพิ่มเติม
อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
แม่มา
ขออนุญาตครับ
มีไฟด้วย
ขอบคุณนะครับ
โอ้นั่งพ่อไม่นั่งเลยเนี่ย
พ่ออยากตรงนี้ได้
นั่งกับตา
ไปกินข้าวหน่อย
หนูขอนั่งห่างๆกินข้าวกันเลย
นี่ ปานั่งนอกดีกว่า
ตา
กินน้อยเกิน
เดี๋ยวร่วงลงไป
คุณตา
กินน้อยเกิน
ขา
คุณตากินน้อยไป
ฮะ
คุณตากินข้าวน้อยกว่าพี่วัน
ห่วงมาม่าดิ ใช่ไหม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วพ่อคนป่วยเนี่ย
โอ้โหคนป่วยมาได้ไงอยู่บ้านไป
แม่แบบ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยลูก
อันนี้มันไม่ใช่รถตุ๊กไม่แต่อันนี้มันจะอันตรายกว่าไง
ตอนนั้นสมัยแม่มากับคุณพ่อนั่งตุ๊กตุ๊ก
พี่ปันน้องปิวเอามือออก ไม่ต้องจับมันเอามือออกแล้วจับแม่ให้
เอามือออกไปเดี๋ยวโดน
จับแม่จากคุณตา
ราวบันไดอีราว กิ่งไม้ลูก ดูนะคะนี่คือเกาะสีชังเนาะ เรามาที่เกาะสีชังกันนะคะ
อันนี้มันสูงและชันมากมันอันตรายกว่า
มันอยู่คนละ
นี่อะไรเนี่ย
แคบมากเลยอย่าไปจับ
นั่นแสดงว่าจริงๆเมื่อกี้เสียค่าใช้จ่ายเหรอจริงๆอ่ะโดยปกติ
อย่าเอานอกเลย ใช่
อ้าวเหรอ
ลงมาลงมาลงมา
นี่คือมันแยกออกเลยไม่มี ใครเกี่ยวข้องเลย ทุกครับหมดเลย
ธุค่ะสาธุค่ะ
คืออะไรหรอพ่อ
ดูแบบ
ที่เก็บกระดูก
มันคืออะไรหรอ
ที่เก็บกระดูก
อะไรหรอ
เปิดครับ
น้ำทะเลมันจะกลายเป็นสีดำเลยป่ะ
เปิดครับ
แต่จริงมันสีฟ้าแต่จริงแล้วพอสีฟ้ามันจะกลายเป็นสีดำมันก็เลยต้องมีไฟส่องไว้
มันจะมืดมาก
แต่มันเหมือนเมืองจีนมากเลยอะพ่อ
นี่ จริงเหรอ
ปิมสั่งน้ำอะไรไปนะคะเมื่อกี้ สั่งอะไรไปนะคะ
สเลอปี้กับน้ำมะนาวปั่น
น้องปิมกับพี่ปันจะกิน Slurpee กับน้ำมะนาวปั่นนะคะ
แล้วผัก
ระหว่างรอรถมารับ
ไปเขาจะเตะได้ พี่ปันจะมาหมุนของหนูสิ
โดนมือ
อ้าวอ้าว โอ๊ย ไปแล้ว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 
เออพี่ของพี่เขา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ระวังกระแทกหน้าอกนะลูก
ไปดิ เอายายยายยาย หนูก็ได้2-1 2-1อยู่นะอยู่นะหนูนะ
มันทำไรมาดิจะเล่นไหมเนี่ย
ถ้าจะเล่นน้ำก็ลงมา
ไปเที่ยวข้าง
ใช่ ข้างนอก
ฮัลโหล
Hello everyone, my name is
ตอนนี้เราเล่นน้ำกลางคืนกันใช่ไหมคะคุณปิมปิม ไม่เอาเดี๋ยวพ่อเห็น เล่นต่อ
I don't know.
เห็นพันโน
I so cold.
It's so cool.
It's so cold, cold, cold.
It's so cool.
Not cool.
น้ำกระเพื่อมมาก น้ำกระเพื่อมไปขึ้นหรือยังอะดู
หนาว ไม่ มันวนทางนี้ได้อะ
จะลงทางไหนน้องเปรม
มันวนทางนี้ได้เหมือนกัน
ไม่เคยผิด
What? What?
เหมือนเลย
ตะขาบเหรอ
ไหน
ตัวเดิมมันแหละ
กิ้งกือ
มันคนละตัวมันอยู่ตรงนู้นนี่อยู่นี่
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์แหละทับมันเมื่อกี้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เพิ่งมาเมื่อกี้
น่ากลัวจัง
ผิดหน้า
โอ้ยน่าสวย
อ้าว มาตัวห้านี่วะ
ผิดห้อง
ตาจะไปไหนเนี่ย
มันริมเหมือนกันตาก็ไม่รู้เว้ยนึกว่าจะเข้า
ใครไม่เคย
มันเดินไป
เอาปั๊บ เนี่ยผิดหน้าจะได้อยู่31
เนี่ยเดินมาเลยที่จบแล้ว
เออ
มันจะไปเรียนวนเพื่อ
เดินเล่นเดินดูกิ้งกือทำไมอ่ะ
เดินดูพูดไม่ได้
เออ เฟ้อฟ้าอีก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 อะไร
เอาบัตรออกมาดิพี่ปัน
เฮ้ย
เอาบัตรออกมา
เฟ้อฟ้าอีกด้วยให้น้องทำดิ
หนูอยากทำบ้าง
ไอ้ตั้งทั้งซองเลย เฟ้อฟ้าเฟ้อฟ้า
เอามานี่
ช้าๆดิ เออแล้วแล้ว
อ้าวมันไม่เป็นเขียวอ่ะเล่นพอกันอยู่ น้อง เฮ้ย น้องพี
โอ้ มาแล้วค่ะ
บายบาย
พี่หมวยนี่มันน่ารักจริงๆเลย
บายบาย
น้องฟิล์ม
บายบาย
กำลังจะไปเช็คเอาท์นะคะ
น้ำอะไรก็ได้ ที่นี่ก็บริการ ไม่เห็นอะไรเลย จะเป็นชั้นเต็ม
ค่ะเช็คเอาท์ด้านในล็อบบี้นะครับผมเดี๋ยวกระเป๋ารวบรวมรวมหรือว่า
เอาขึ้นรถได้เลยป่ะครับ
ยังครับผมเดี๋ยวรวบรวม
เจ็ด
เดี๋ยวมันหนักพี่ปันยกไปใกล้ๆนี่ก่อนฉันจะลองยกอ่ะเนี่ยที่วาง
หนูว่า อันไหนที่มันเบาที่สุดไหมอันนี้เบาสุด
เออ
พี่วันจะกินของ
ลองยก
โอ้
พี่
วาง
หนักตลอดแล้วเนี่ย
ว่า
จะลองส่งเก่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ยิ่งผอมหรอก
เดี๋ยวได้ทับเท้าอ่ะ
พี่วันไปยกสีชมพูกันเถอะพอให้มันรอสามเนี่ยพอให้มันรอหน่อย
รอเหรอรออันนี้ก็ได้
อันนี้เร็วพี่ปันแบบสู้กับแรงขามากเลยนะแบบ
หมวยมันชอบวาง
สู้กับแรงขานั่ง เร็วนะมันมีเสียงติ๊กติ๊กมันก็จะเร็วนี้เลย
โอ้โห เว้ย โอ้โหเว้ย
เร็วแบบนี้
ไปแล้วไปแล้วเว้ย
ปี ปี
ไปแล้วเว้ย
นักกีฬาครับ ออกจากห้องพักที่Novotel สามสานะคะ นั่งเรือเข้าฝั่งแล้ว ปิมกับปันก็นั่งหน้าเหมือนเดิมค่ะ ปันปัน แม่นั่งเรือ ชอบเรือมากเลย ตายค่ะ คุณตายืนอีกแล้วยืนทุกนาที ด้วยความเป็นห่วงหลานๆยืนตลอดและสักพักน้องฟิล์มก็ต้องหันมาดุค่ะ ว่าคุณตานั่งได้แล้ว ดูนะคะ
เกือบหลับบนเรือ
ฮะ
เกือบหลับบนเรือเหรอ
อะไรนะ
แม่
ฮะ
ผมตอนที่เรือจะ
เกือบหลับแหม
ออกจาก
ให้มันหลับเถอะค่ะ
เกาะใช่ไหมแม่
ให้มันหลับเถอะค่ะ
ลมมันแบบปึ้งผมมันก็
กระซักกระเซิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เอาลง
นี่ถึงฝั่งที่โรงแรมแล้วนะคะ จะเดินขึ้นโรงแรม
หนูอยากกินพาวโมเกะ
เขากำลังเลือกอาหารอยู่ค่ะว่าจะกินอะไร
ไม่เอา
ก็น้องชอบอ่ะ น้องชอบ
คนหนึงจะกินปูค่ะคนหนึงจะกินก๋วยเตี๋ยว อุ้ยปิมดูนกดิฝั่งนู้นน่ะ นกเห็นไหมนั่นน่ะ นกเห็นไหมคะ
นกอะไรเหรอ
นกกระยาง
ไม่รู้จักนกกระยาง
เอ้ย ไม่รู้จักนกกระยางอะไรวะ
ตามใจน้องหน่อยลูก ของหนู
ป้าดูนกดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตาไปก๋วยเตี๋ยวเรือ 10 ถุงเลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวหาปลามาเราก็ได้ แถวนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวหรอกที่ปลามีอาหารทะเล ลีลาเลีย ตอนนี้ไปก่อนมันไม่ไหว มันเยอะโอเค
กินให้หมดนะคะ
ค่ะ หมดแน่นอน มาเริ่ม
ตอนนี้เราอยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่บางแสนนะคะ มาแวะแป๊บหนึ่งนะคะ ให้พี่ปันพี่พิมได้ดู
อาจจะไม่ค่อยได้กินนะคะเพราะว่าเสียงคนดังมากครับไม่รู้จะเยอะไปไหน
อ๋อ คนเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อแถวไปถึงกำลังตอนนี้แบบโอ้โหที่จอดรถข้างในไม่ที่จอดรถข้างในไม่ให้จอดอะ ข้างในแบบเต็มเลยครับต้องจอดยาวไปถึงร้อยล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไกลใช่ไหมแล้วใครอยากดูอ่ะ ใครอยากดู
ผมครับผม แม่ด้วยครับแม่ก็อยากดูนะครับแม่ก็อยากดู เพราะแม่เป็นสายถ่ายรูปเลยละครับแม่ก็ได้ชอบดูครับ
ไปค่ะ ที่บางแสนเขาเปิดโซนใหม่นะคะ คนเลยเยอะเลย ดูหน้าน้องปิมขากลับ เหนื่อย จริงๆน้องปิมน่าจะมาเพื่อกินไอติมมากกว่า ที่จะมาดูปลานะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูสีหน้าของคนที่ได้ไอติมนะคะ สีหน้าเริ่มเปลี่ยน ได้นะ เริ่มยิ้ม เริ่มยิ้มที่มุมปากนะคะ กดตรงนี้ค่ะพอ เริ่มมีอาการยิ้มที่มุมปากนะคะ นี่ดู เดี๋ยวเขาทำไอติมหล่นแน่นอนค่ะ ดูจากการฉีกแล้ว ดูสีหน้าเขาจะเปลี่ยนไปทันที นี่นะคะ แววตา และลิ้นโผล่มา
นั่งไหมนั่งกินไหมจะเดิน
ไปเลย
กินนี่
เดี๋ยวร้อน
มา
ไอศกรีมแมกนัม ใช่ไหม
ไปดูปลาหรือเปล่า ไม่ใช่ มากินไอติมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่